จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พี่น้องเวลาที่เราเจอปัญหาหรือสิ่งที่น่ากลัว เราก็จะติดกับดักของมารซาตานนะคะเวลาที่เราเจอปัญหาปุ๊บแน่นอนว่าไม่มีใครที่จะนิ่งได้เลย ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เนื้อหนังของเราเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นขึ้นมาเลย ถูกกระตุ้นให้กลัว ถูกกระตุ้นให้กังวล ถูกกระตุ้นให้ต้อง take action ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อตอบสนองเนื้อหนัง พี่น้องข้าพเจ้าจะบอกว่าในทุกปัญหาของเรา สิ่งที่ช่วยเราแก้ปัญหาได้จริง คือการที่เรานิ่งนะคะ ความสงบสยบเคลื่อนไหว พี่น้องสิ่งนี้ใช้ได้ตลอดนะการนิ่งของเราทำให้เรามีสติ การนิ่งของเราในทางของพระเจ้า เราสามารถนิ่งได้ เรานิ่งได้เพราะเรารู้ว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เรามีพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของเรานะคะ เรารู้ว่าพระเจ้าสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็กอบกู้ได้ในทุกๆปัญหาในชีวิตของเรา พี่น้องคนส่วนใหญ่ปัญหาคืออะไร ไม่มีอะไรนอกจากนี้นะนอกจากปัญหาเรื่องลูก ปัญหาครอบครัว ปัญหาสามีภรรยาความสัมพันธ์นะหรือปัญหาในเรื่องการเงิน แล้วก็การงาน สิ่งเหล่านี้รู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับทุกคน แล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพนะอยู่ๆเราอาจจะไปตรวจร่างกาย หมอก็บอกว่าคุณจะอยู่ได้อีกไม่นาน พี่น้องเป็นใครที่ได้ยินคำนี้นะคะคงไม่มีใครที่จะนิ่งอยู่ได้ แน่นอนว่าเราก็เป็นเพียงมนุษย์นะคะเวลาที่เราเผชิญปัญหาเผชิญข่าวร้ายเผชิญอะไรที่มันไม่ได้เป็นอย่างใจเรา พี่น้องแน่นอนว่าเราทุกคนตกใจ เราทุกคนสติหลุด เราทุกคนอารมณ์เสีย โกรธ โมโหเป็นฟืนเป็นไฟ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม อารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นได้ แต่ในที่สุดแล้วเราจะต้องเข้ามาสู่ความสงบนะพระเจ้าบอกว่ากำลังของเราอยู่ในความสงบ เพราะว่าเมื่อเราสงบเราจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสงบและนิ่งได้ก็คือ แน่นอนว่าเราต้องจดจ่อที่พระเจ้านะคะเวลาที่เปโตรเดินบนทะเลที่มีคลื่นลมกระหน่ำ เมื่อเขามองที่พระเยซู หัวใจของเขานิ่งได้ และเขาก็สามารถเดินไปได้ ไม่ว่ามรสุมนั้นคืออะไรเท่าไหร่ แต่เปโตรนั้นโฟกัสที่พระเยซู แล้วเขารู้เปโตรอยู่กับพระเยซูมานะเป็นสาวกที่ใกล้ชิด เพราะฉะนั้นเปโตรรู้ว่าเขาสามารถวางใจในพระเยซูได้ ไม่ว่าพระเยซูจะบอกว่ายังไงก็ตาม ครั้งนี้พระเยซูบอกว่าจงเดินมา เขาก็เดินได้ แต่เมื่อเขาหันโฟกัสออกจากพระเยซู เขาเริ่มมองสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว โอ้พายุมันแรงมาก มันแรงจนผมปลิว ฝนก็กระหน่ำคลื่นก็โคลงเคง โอ้จะทำยังไงดี ฉันคงทำไม่ได้แน่ๆเลย ฉันคงผ่านมันไปไม่ได้ พี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหันไปให้ปัญหานั้นใหญ่กว่าพระเจ้า เมื่อนั้นเราก็จะตกลงไปนะงั้นขอพระเจ้าช่วยเรามันไม่ง่ายแต่มันเป็นการฝึกฝนที่เราจะมองพระเยซูนะทุกครั้งที่เรามีอารมณ์ขุ่นมัวพี่น้องเราต้องสงบใจเข้าไปห้องชั้นในแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไรก็ตามพี่น้องไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าช่วยไม่ได้นะคะหลายปัญหามันอาจจะเกิดจากเราเองเพราะเราเป็นคนที่สร้างปัญหา เราก็ต้องจ่ายราคานะปัญหานั้นเกิดขึ้นเพราะเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอย่าไปยักยอกของใครเราอาจจะไปยักยอกของใครแล้วก็นะคือตามเนื้อหนังมากกว่าตามพระเจ้านะหลายครั้งเนี่ยสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยขาดการเชื่อฟังมากที่สุดก็คือเรื่องเงินนะเรื่องเงินเนี่ยดูเหมือนเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทุกคนแล้วเวลาที่อธิษฐานต่อพระเจ้ารู้สึกว่าเวลาของพระเจ้ามันช้ามากเราอยู่ไม่ได้เราจะต้องหาทางอื่นไปทำผิดไปทำอะไรที่ มันไม่ถูกต้องของทางของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าห้ามนะคะเพื่อให้ได้มา เสร็จแล้วปัญหานั้นก็จะตามมาพี่น้องปัญหานั้นมันเกิดสองอย่างก็คือสิ่งแรกปัญหาเกิดขึ้นเพราะเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า และเราก็ทำตามสิ่งที่เราคิดแล้วปัญหานั้นก็จะหนุงหนัง นะมันเป็นการที่เราต้องจ่ายราคาแห่งการไม่เชื่อฟัง อีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น เพื่อเรานั้นจะแสวงหาพระเจ้าเพื่อเราจะได้เรียนรู้กับพระองค์และเราจะเห็นพระคุณ เป็นการที่จะฝึกความเชื่อของเราให้มากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราสามารถผ่านอุปสรรคปัญหานั้นได้แล้วเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าเราจะมีประสบการณ์กับพระองค์พี่น้องประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะต้องมีประสบการณ์มีความสัมพันธ์ในการสร้างกับพระเจ้าเพราะว่าประสบการณ์นั้นจะช่วยเราให้เรามีความเชื่อที่ลึกขึ้นในพระเจ้าเหมือนเราเนี่ย ในชีวิตคู่ของเราเมื่อเราเริ่มแต่งงานกันใหม่ๆนะปีแรกโอ้รู้สึกว่ามันตะกุกตะกักมากๆมันไม่รู้ใจกันเลยไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแบบไหน แต่ผ่านไป5ปีทุกสิ่ง เริ่มสนิทกันมากขึ้นผ่านไป10ปีโอ้เริ่มรู้จักกันมากขึ้นพี่น้องข้าพเจ้าแต่งงานมาตอนนี้23ปีนะคะตอนนี้พี่น้องเชื่อไหมว่าเราแค่มองหน้ากันเราก็รู้แล้วว่าอีกคนคิดอะไรอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันมาตลอดช่วงเวลาที่เรามีประสบการณ์ชีวิตด้วยกัน นั้นเช่นเดียวกันกับพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีประสบการณ์กับพระองค์นะคะประสบการณ์กับพระเจ้านั้นมักจะผ่านความยุ่งยากในชีวิตของเรา เพราะว่าถ้าทุกสิ่งมันดีพระเจ้าก็ไม่ได้สามารถสำแดงการอัศจรรย์หรือการช่วยกู้หรือความช่วยเหลือ ให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่ยุ่งยากคับขันพี่น้องชีวิตคู่ของเราสามีภรรยา เวลาที่เราผ่านความทุกข์ด้วยกัน มันทำให้เรารู้จักตัวตนของซึ่งกันและกันมากขึ้น บางคู่พอรู้จักตัวตนกันแล้วก็คือจบด้วยการหย่าร้างไปกันไม่รอด เพราะว่าธาตุแท้มันออกมานะคะหรือบางคู่ยิ่งรักกันมากขึ้น เพราะว่าในยามที่คับขันในยามฉุกเฉิน มันทำให้เห็นตัวตนที่ดีของคนนั้นมากขึ้น พี่น้องเรื่องที่คับขันสถานการณ์ที่แย่ดึงตัวตนจริงๆของเราออกมานะคะมันจะดึงจุดอ่อนของเราทุกอย่างออกมา เพื่อที่เราจะแก้ไขได้ เวลาที่เราเป็นแผลนะคะแล้วมีหนองกลัดอยู่ข้างใน แผลนั้นจะไม่หาย แล้วมันจะเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา มันจะน่ารำคาญมากๆนะคะมันปวดปวดตุบๆอยู่ข้างใน แต่ถ้าเราเจาะแล้วก็เอาหนองออก บีบหนองออกนะพี่น้อง ซึ่งการบีบหนองนั้นมันก็เจ็บ แต่มันทำให้แผลของเรานั้นหายนะคะเช่นเดียวกัน เราไม่สามารถพัฒนาบุคลิกภาพของเราได้ผ่านสิ่งที่ดีๆนะแต่พระเจ้าจะเปลี่ยนบุคลิกภาพของเรา พระเจ้าจะสร้างคุณลักษณะใหม่ของเราผ่านนะผ่านปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันจะดึงตัวตนของเราออกมา เพื่อพระเจ้าจะเคลียร์คุณลักษณะที่เป็นด้อยออกไป แล้วพระองค์จะทรงเสริมคุณลักษณะใหม่ในชีวิตของเรา ซึ่งพระเจ้าจะสร้างให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น เพื่อเราจะเติบโตแล้วครบบริบูรณ์ตามนั้นนะคะพี่น้องทุกสิ่งเป็นสิ่งดีสำหรับเราทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเผชิญปัญหาสิ่งใดในวันนี้นะคะให้พี่น้องอธิษฐานแบบนี้ด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ พระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอในทุกเวลา พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยเป็นเกาะกำบังของเรา พระเจ้าปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ การแตกแยก การทะเลาะกับผู้อื่น ปัญหาใดๆก็ตามพระองค์เจ้าค่ะ หรือปัญหาในครอบครัว ปัญหาในชีวิตคู่ของเรา ปัญหาการเงิน การงานทุกอย่าง ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เรากำลังเผชิญอยู่ พระองค์เจ้าค่ะ ถ้าปัญหานั้นเกิดจากสิ่งที่เราทำเอง โดยการไม่มีวินัย หรือการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ และลูกอธิษฐานที่จะยอมจำนนกับพระองค์ทุกสิ่ง และอธิษฐานที่เรามอบชีวิตและเนื้อหนังของเราไว้กับพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเข้ามาแล้วสวมทับเรา พระองค์เจ้าค่ะเปลี่ยนเราให้เป็นคนใหม่ ให้เราได้รับการรื้อฟื้นใหม่ ที่เราจะเป็นเหมือนพระเยซู พระองค์เจ้าค่ะและช่วยเราในการที่เราจะเลิกทำบาป และจะไม่ตามเนื้อหนังหรือความปรารถนาของเนื้อหนัง แต่เราจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ และลูกอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอบคุณพระเจ้า และเวลานี้ลูกเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจที่นิ่งสงบ เพราะลูกรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นทางออก แล้วลูกต้องการที่จะโฟกัสอยู่ที่พระองค์ ในความช่วยเหลือของพระองค์ในความรัก และในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลวในสิ่งใด พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราขาดแคลน พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราเจ็บป่วย เพราะว่าพระเยซูได้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเราแล้วบนไม้กางเขน และพระองค์ทรงบอกว่าสำเร็จแล้ว พระองค์ทรงยอมยากจนเพื่อเรา เพื่อเราจะเป็นผู้ที่มั่งคั่ง พระองค์ทรงยอมเจ็บป่วยเพื่อเรา เพื่อเราจะหายดี พระองค์ทรงยอมรับความกังวล โดยมงกุฎหนามนั้น เพื่อเรานั้นจะมีสันติสุข และคลายความกังวล พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานเรามอบภาระทุกปัญหาทุกอย่างของเราไว้กับพระเจ้า ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นสิ่งใดก็ตาม เราจะไม่แบกมันอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะ เราจะไม่แบกมันอีกแล้ว เราจะไม่แบกความกังวลใจ เราจะไม่แบกสิ่งอะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกหนักเหลือเกิน พระองค์เจ้าค่ะเวลานี้เรามอบภาระนั้นกับพระเจ้า เราอธิษฐานที่พระองค์จะทรงแบกแอกของเรา และเราจะแบกแอกของพระองค์ ที่การจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์ การที่เราจะละทิ้งเนื้อหนังของเรา เพื่อเราจะเข้าสู่การสามัคคีธรรม และการเติมเต็มของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเนื้อหนังของเราจะไม่ต่อต้านพระวิญญาณ พระองค์เจ้าค่ะขอเชิญพระวิญญาณ ขอเชิญพระวิญญาณที่จะเข้ามาสวมทับเรานำเราพระองค์เจ้าค่ะให้เรามีความคิดที่เหมือนพระองค์ ให้เรามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะและเราจะไม่แบกปัญหาใดๆอีกแล้วพระองค์เจ้าค่ะเรามอบทุกปัญหาของเราให้กับพระเจ้า และขอความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์เวลานี้เราโฟกัสและเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า และเราขอบคุณในความสัตย์ซื่อของพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับฤทธิเดชแห่งการฟื้นพระชนของพระองค์ที่จะทำให้เรานั้นได้รับการรื้อฟื้นและการพลิกชีวิตขึ้นใหม่พระองค์เจ้าค่ะเราขออยู่ในการปกป้องและการอารักขาของพระองค์และปกป้องเราให้พ้นจากวิญญาณของโลก ปกป้องเราให้พ้นจากการเร้าของเนื้อหนังพระองค์เจ้าค่ะเราขอที่จะตรึงเนื้อหนังของเราไว้บนไม้กางเขนพร้อมกับพระเยซู แต่ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำงานในชีวิตของเราเพื่อเกิดผลอันบริบูรณ์ พระเจ้าเราอธิษฐานว่าชีวิตของเราอยู่ภายใต้พันธสัญญาของพระองค์มารซาตานไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนที่จะขโมยสิ่งใดไว้จากเราพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าปิดประตูแห่งความบาปทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะและเราอธิษฐานตัดสัมพันธ์และรื้อถอนการงานของวิญญาณชั่วทุกอย่าง แต่เราขอนำชีวิตของเราและทุกสิ่งที่เป็นของเราเข้ามาอยู่ภายใต้อาณาจักรของพระเจ้า และภายใต้การปกป้องในอาณาเขตของพระองค์พระเจ้า ที่มารซาตานไม่สามารถจะเข้ามาได้ พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงแยกเราไว้จากวิญญาณของโลก แยกเราไว้จากโลกนี้พระเจ้า เพราะเราจะติดตามแผ่นดินและอาณาจักรสวรรค์ พระองค์เจ้าค่ะแต่เราจะไม่เป็นของโลกนี้เราเป็นของพระเจ้า ให้เรามีกำลังในการดำเนินชีวิตทุกวันในความถูกต้องกับพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรการจัดเตรียมที่มาจากพระองค์ในทุกเรื่อง เราขอฝากทุกปัญหาของเราไว้กับพระเจ้า และให้เราได้เห็นพระคุณของพระองค์ ให้เราเห็นการช่วยกู้ของพระองค์ และให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผ่านปัญหาที่เราเผชิญในเวลานี้ ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและความรักของพระองค์นั้นมั่นคงเป็นนิจขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ